เช้านั้นอากาศสดใส แต่หัวใจกลับตื่นเต้นแปลกๆ เพราะเป็นวันแรกของการที่ไปโรงเรียน พ่อจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย รวมถึงคนรับส่งโรงเรียนไปประจำที่จะมารับส่งหนูทุกวัน หลังจากเจอเขาครั้งแรก เขาทักทายด้วยคำพูดอย่างสุภาพ ชื่อพงษ์นะ เรียกว่าลุงพงษ์เฉยๆก็ได้ครับ เสียงทุ้มต่ำๆดังขึ้นจากคนขับในวัยกลางคนที่กำลังยิ้มผ่านกระจก เขาดูใจดี ผิวกร้านแดด แต่ดวงตาอบอุ่น ค่ะ ขอบคุณที่มารับ วันย้ายที่ไปโรงเรียนวันแรกเหรอ ใช่ค่ะ ตื่นเต้นนิดหน่อย พอย้ายโรงเรียนใหม่ ไม่ต้องเกรงหรอกนะ ลุงก็เคยเป็นคนใหม่เหมือนกัน เสียงหัวเราะเบาๆของเขาทำให้เช้าวันนั้นไม่รู้สึกน่ากลัวอีกต่อไป ทุกวันหลังจากนั้น รถคันเดิมจะมาจอดอยู่นอหน้าบ้านหนูเวลาแทบเป๊ะทุกวัน ลุงพงษ์เปิดเพลงเบาๆระหว่างขับรถ บางวันเป็นเพลงยุคเก่า บางวันเป็นเพลงลูกทุ่งที่เขาร้องคลอตาม หนูนั่งฟังแล้วก็ยิ้มตาม บางเย็น เขาก็จะซื้อของฝากมาให้ จากความเกรงใจกลายเป็นความคุ้นเคย จากความคุ้นเคยกลายเป็นบางอย่างที่อบอุ่นหัวใจของหนูตลอด เย็นวันหนึ่งขณะที่รถติดกลางเมือง แสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านกระจกเข้ามา ลุงพลพูดขึ้นเรียบๆ รู้ไหม ลุงรอเวลานี้ของทุกวันเลยนะ หนูหันไปมองเขาพร้อมกับรอยยิ้มของเขาในแสงเงานั้น มันอ่อนโยนจนใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่รู้เพราะอะไร ระหว่างเสียงเพลงเบาๆ กับถนนที่ทอดยาวตรงหน้า หนูกลับรู้สึกเหมือนทุกวันหลังจากนี้ อยากมีแท็กซี่คันนี้อยู่ในชีวิตไปเรื่อยๆ หลายวันผ่านไป วันหยุดสุดสัปดาห์ก็มาถึง หนูตื่นสายกว่าทุกวัน แต่พอเปิดโทรศัพท์ก็เห็นข้อความจากลุงพงษ์ วันนี้ลุงหยุด ถ้าหนูว่างไปเที่ยวด้วยกันไหม ลุงจะขับพาไปเอง หนูอ่านแล้วยิ้มออกมา ยังไม่รู้ตัว ตอบตกลงยังไม่ทันได้คิด หลังจากนั้นไม่นานเขาก็มารับตอนสายๆ รถแท็กซี่คันเดิม แต่ไม่มีป้ายคำว่าว่าง วันนี้มันเหมือนกลายเป็นรถท่องเที่ยวของเราสองคนแทน เขาเปิดเพลงเบาๆ ขับออกนอกเมืองไปทางภูเขา บรรยากาศเย็นสดชื่นจนต้องลดกระจกลง หนูชอบอากาศแบบนี้ไหม เขาถาม ชอบค่ะ มันสบายใจดี ลุงก็ชอบเหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่มีคนนั่งข้างๆแบบนี้ พร้อมกับกุมมือหนูและลูบหัวไปด้วย หนูหันไปมองรอยยิ้มมุมปากของเขา แล้วหัวใจก็เต้นแรงโดยไม่มีเหตุผล เราขับไปจนถึงที่พักเล็กๆริมเขา เป็นบ้านไม้หลังเดี่ยว มีวิวต้นไม้รอบตัว เขาบอกว่าจองไว้เผื่อเหนื่อย จะได้พัก ไม่ต้องรีบกลับ หนูลังเลนิดนึง แต่สุดท้ายก็ตอบตกลง ตอนเย็นแสงอาทิตย์ตกขอบฟ้า เรานั่งดูวิวด้วยกันตรงระเบียง ลมเย็นพัดเอื่อยๆ เสียงนกกลับรังแผ่วเบา หนูเผลอเอนตัวไปพิงไหล่เขา โดยไม่ตั้งใจ เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆ ลุงรู้ว่าหนูก็รู้สึกเหมือนกัน เราสบตากันท่ามกลางบรรยากาศเย็น เพียงแค่เสี้ยววินาที ริมฝีปากประกบกันอย่างแน่น ลึกซึ้งและปลอดภัย มันอบอุ่นกว่าทุกครั้งที่หนูเคยคิดไว้ พร้อมกับมือของเราที่สัมผัสกันเบาๆ แค่ชั่วขณะ แต่กลับรู้สึกว่าเวลาตอนนั้นหยุดนิ่ง เหลือแค่เพียงหัวใจทั้งสองดวงที่กำลังสื่อสารกันอย่างลงตัว โดยไม่มีคำปฏิเสธ เสียงจิ้งหรีด เสียงจักจั่นร้อง เป็นเหมือนดนตรีประกอบจังหวะบรรเลงให้หัวใจของเราได้สื่อสารกันอย่างลงตัว ในความเงียบของป่ากับแสงไฟอุ่นๆ ในบ้านพักไม้หลังนั้น หนูก็รู้เพียงอย่างเดียวว่า หัวใจของหนูมันกำลังเต้นแรง และพร้อมที่จะมอบให้คนข้างๆ ดูแลมันเป็นพิเศษ ค่ำคืนนั้นหนูอยู่ในโอบกอดอันปลอดภัยที่หนูก็รู้ตัวดีว่า มันอบอุ่นและลึกซึ้งมากพอให้ใจสั่น แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องไม้เล็กๆ หนูลืมตาขึ้นพร้อมกับอ้อมกอดของเขา หนูรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยกว่าที่ไหนๆ เขาตื่นขึ้นมาไปชงกาแฟอยู่ตรงมุมเล็กๆของบ้านหลังนี้ กลิ่นหอมลอยนวลอวนไปทั่ว ตื่นแล้วเหรอคะหนู เขาหันมายิ้ม ค่ะ เมื่อวานสนุกมากเลยนะคะ เขายิ้มอ่อนๆก่อนพูดช้าๆ ลุงให้อยากวันแบบนี้อยู่กับเราทุกวันเลยได้ไหม หัวใจเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย ก่อนตอบกลับไปเบาๆ ใช่ หนูก็อยากให้เวลาแบบนั้นไม่มีอันที่สิ้นสุด งั้นเรามาลองคบกันดูไหม เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะเบาๆ แล้วก็พยักหน้า งั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หัวใจของหนูเป็นของลุงแล้วนะ หนูยิ้มกว้าง แสงแดดตอนเช้าส่องลอดผ่านกระจกเข้ามา เหมือนช่วยยืนยันว่าวันนี้ไม่ใช่แค่วันหยุดธรรมดา แต่เป็นวันที่เริ่มต้นของความรักที่อบอุ่นที่สุดในชีวิต